วันนี้จะพามาชม เจ้ารถโฟล์คลิฟท์ Baoli นะครับ Baoli นะครับเป็นเครื่องยันมาเครื่องดีเซลนะครับไม่ใช่รถแก๊สนะครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้ เป็นรถ สามตันห้า ยกได้สามตันห้านะครับ เสาสูงสี่เมตร เสาสูงสี่เมตรนะครับอ่ะเดี๋ยวมารีวิวให้ชมอ่ะสตาร์ทเครื่องหน่อย เดี๋ยวพาไปดูเครื่องก่อนนะครับอันดับแรกเป็นเครื่องดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยันมาเครื่องดีเซลนะครับเครื่องดีครับผม ขอดูสายวัดหน่อย เครื่องดีนะครับ เครื่องรับประกันเลยครับเครื่องดีใช้ยาวๆไปเลย เครื่องดีครับเป็นเครื่องดีเซลไม่ใช่รถแก๊สนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูระบบการทำงาน เดี๋ยวเดินหน้าหน่อยเดี๋ยวเอาไม้ออก พื้นมันชันนะครับเราก็ลองกันไว้แต่จริงๆแล้วรถมีระบบเบรกนะครับ ระบบเบรกในตัว ถอยไปอีกถอยไปอีก ถอยไปอีก ถอยอีกเดี๋ยวถึงสายไฟ อ่า โอเค ถอยอีกได้ปะ สายไฟถอยอีกถอยอีก อันตรายนะครับสายไฟพื้นที่เราจำกัดนะครับ <laughs> ก็เลย พื้นที่ในการรีวิวค่อนข้างจำกัด เสาสูงสี่เมตรนะครับ เป็นตัวยกสามตันห้านะครับ ยกได้สามตันห้า เรามีตัว ตัวตักแถมให้ด้วยนะครับตัวตักนี่ก็คือตัว ใช้ตักพวก เศษขยะตักพวก หินทรายอะไรพวกนี้ได้หมดเลยครับเป็นกระบะนะครับ ใส่ตรงตรงตรงงานี้นะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวดูรอบๆคันหน่อย เอาเดี๋ยวเอางาลงแล้ววิ่งให้ดูหน่อย ขับดีด้วยครับรถแรงเอาไว้ลากรถหกล้อ หกล้อเล็กๆอย่างเงี้ยลากได้สบายเลยครับ เออ